ต่อไป เราจะมาดูตำแหน่งของ dermatome ทั่วร่างกาย ว่าบริเวณใด มีความสัมพันธ์กับเส้นประสาทเส้นใด เส้นประสาทไขสันหลังทุกเส้น จะมี dermatome ยกเว้น เส้นประสาท ซี หนึ่ง เท่านั้น ที่ไม่มี จากรูป เราจะเห็น dermatome ที่สอดคล้องกับเส้นประสาท แต่ละเส้น และแต่ละกลุ่ม ซึ่งในบางบริเวณ อาจจะมีการซ้อนทับกันบ้าง และอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย ในแต่ละบุคคล และแต่ละตำรา มาเริ่มกันที่ dermatome ของเส้นประสาทส่วนคอ หรือ cervical nerve เส้นประสาท ซี สอง จะครอบคลุมบริเวณ ด้านหลังของศีรษะส่วนบน ท้ายทอย ลงมาถึงข้างหู และบริเวณใต้คาง แต่รายละเอียดในแต่ละตำรา อาจจะต่างกันไปบ้าง หรือมีการทับซ้อนกับเส้นประสาท ซี สาม บ้าง แต่หลักๆจะอยู่บริเวณ